อันนี้ ทางเขามันหาอาหารนะเขามันเขาดูนี่
เห็นแต่ห้างเก่ามันเห็นว่าไว้ต่ำๆ
ไว้เดี๋ยวกกอายุไว้แท่งน้ำ คือมันแยกส่วน ส่วนหนึ่งขึ้นไปข้างบนนู่น มันต้องสวมถุงช่วยกัน แต่หาบ่ท่านหาบ่ได้ <laughs> คือหนึ่งมันตอนนี้มันอยู่น้ำบาด
คุณแม่ไปดิน
เพราะมันบัง
คุณแม่ไปดินแท่งน้ำคุณแม่ดินอยู่ข้างครัวคุณแม่
คือหนึ่งมันงาหลายมันบัง ตัวมันห้างไงดิ ห้างไงที่ผมเอาอะห้างไงดิ
เวลาไปเอากันบ่
เอาถ้าห้างที่ไงตำรวจรถอะ เอาห้างนี่สวม คือเศษห้างมัน ห้างมันที่แกะตัวอ่อนออก จากกิ่งใหม่แล้ว
บ่บวมเนาะ
บ่ครับ ไปหามากิน พอดีช่วงนั้นไปหาผึ้งนิ่ม ไปพ้อห้างต่อหน่อยมา ก็เลยคิดว่าเอามาเลี้ยงแล้ว จังบ่ได้หายาก เอามาเลี้ยงไว้ถ้ากิน ก็พอดีก็ลองทดลองเบิ่งหามาเลี้ยง แล้วก็ได้ผลคือหนึ่ง บ่ได้หาหยังให้กิน มันหากินเองของมัน ก็คือหนึ่งเฮาเบิ่งแม่มัน เบิ่งโตแม่มันจะหากินถ้ามันได้อาหารได้เหยื่อมันแล้วมันจะบินตรงกับห้างมันเลย ก็คือตามแม่มัน ย่างตามแม่มันอย่างเดียว คือตามไปพอห้างมันก็ไปเอาห้างมันตอนกลางคืน เอาสำลีน้ำมันอุดหูมันมา ใหญ่มาผูกไว้ ตัดไอเอาห้างเอาค้อนมันมา คือหนึ่งเอามาหอยผูกไว้แล้วก็เปิดสำลีออก เป่าลมเข้าไปให้ กินน้ำมันมันหมดเดี๋ยวสักพักหนึ่งมันก็ฟื้น
ครับ
แล้วพอฟื้นยังมาตอบกับบินเฮ็ดห้างต่อไปหากินปกติของมัน คือหนึ่งโมเกียวว่าเป็นพื้นที่ใหม่มันหากินของมันเลย
ก็ถ้าก็ว่าย้ายบ้านใหม่มันบ่
ง่ายบ้านใหม่แต่ก็คุ้นเคยที่เก่า
อืม ครับ
ครับ
เฮาเฮ็ดมาจักปีแล้วครับ
ปีที่ 4แล้วครับ คือเริ่มเฮ็ดมา
แล้วเลี้ยงมาประมาณจักรังแล้ว
ที่เลี้ยงมาผมก็ ปีละ ได้ประมาณ30 40 40 ห้างนะครับแต่ถ้าไปร่วมกับเอาที่หากินที่บริเอามาเลี้ยง รวมแล้วก็ประมาณ300 400ห้างเลยครับ
แล้วเฮาขายจั่งใดครับ
ก็คือหนึ่งผมขายก็คือขายให้พี่ให้น้องขายแบ่งคือญาติพี่น้องก็เพิ่นอยากกินนะนี่ผมก็เฮ็ดเป็นตัวอ่อนขายเฮ็ดเป็นถุงขาย แบ่งเป็นถุงเป็นถุง
ตัวละหรือโลละ
มันบ่ได้แบ่งเป็นโลครับคือก็ประมาณขีดละ ก็ขีดละ100 <laughs> ขีดละ100ก็ประมาณโลละพัน
โอ
ก็คือถ้าห้างน้อยที่ผมเคยเอาคือประมาณห้างประมาณเท่านี้
้
ได้ตัวอ่อนเฉพาะตัวอ่อนน่ะโลนึงถ้าห้างไงคือตัวอ่อนผมจะได้ประมาณ3 โล ก็คือตีประมาณ 3,000 บาทครับ ก็บ่ตีก็คือ 3,000 บาทนะฮะ
อันนี้คือต่อหยังครับนี่
ต่อหัวเสือครับผม
โอ้มันบ่กัดต่อยเฮาติ
ก็กัดต่อยครับก็มีประจำครับ
แต่บ่เป็นหยัง
ก็ว่าเป็นหยังครับก็คือ
มีภูมิต้านทานบ่
มีภูมิต้านทานครับมันบ่แพ้ครับก็คือเป็นแบบ ปวดนิดนึงแล้วก็คันครับส่วนมากจะเป็นคันมากกว่าครับ
อ๋อ แต่ทุกมื้อนี้ก็ปกติ
ปกติครับคือหนึ่งย่างไปมาให้อาหารกุ้งให้หยังกับปกติครับ
แต่ว่าตอนนี้คือเฮากับต่อสามารถอยู่ร่วมกันได้แบบคนในครอบครัวเดียวกัน
ครับผมครับคือแบบว่า หากินไปหากินมันครับ